สวัสดีครับ ดูซิมีใครอยู่ตรงนี้ ฮัลโหล อันนี้นะครับ นกคอกเทลนะครับ ชื่อปิ๊กปิ๊ก ปิ๊กปิ๊ก ปิ๊กปิ๊ก <laughs> อย่าแทะ อย่าแทะ น่ารักไหมครับ เพิ่งกินข้าวเสร็จ เอามาเร็ว มา นี่ บินเก่งแล้วนะครับ เขาชอบบินมากตอนนี้ อันนั้นเป็นบ้านเขาอยู่ข้างใน อยู่ข้างหลังนะฮะ เวลานั่นหัวเขาจะเป็นหัวตั้งเหมือนนกกระตั้ว แต่เขาเป็นนกคอกเทลนะครับ เชื่องนะครับ อันนี้เลี้ยงมาตั้งแต่ขนยังไม่ขึ้น นกของลูกชายนะครับ จริงๆแต่ก่อนก็มีหลายตัว แต่ตอนนี้เหลือตัวนี้ตัวเดียว บินเก่งมาก แล้วก็เป็นนกที่ติดคน พอเห็นคนแล้วก็ร้องเรียก จะร้องเรียกทันที ชอบออกมาจากกรง แต่นี่อยู่ในบ้านเราปิดประตูไว้ มันก็จะบินอยู่ในบ้านนะครับ ปิ๊กปิ๊กหน่อย ร้องหน่อย ฮัลโหล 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 บางทีเขากินนะครับ กินอาหารเหลวนะฮะ เราใส่สลิงก็ป้อน บางทีก็ร้อง โอ้โห ร้องเหมือนหมาเลย ต้องให้เขาหิวๆก่อนเขาจะกินดี เห็นไหม นี่กินไปแล้ว ไหน ดูกล้องหน่อย เห็นกล้องหน่อย นะครับ ใครที่ชอบคลิปอย่างนี้นะครับ เขียนคอมเมนต์มาใต้คลิปได้ อยากจะดูอะไร หรืออยากให้ทำคลิปแบบไหน ขอบคุณนะครับที่ติดตาม ช่วยกดไลค์ให้ด้วย กดติดตามและกดไลค์ให้ด้วย เดี๋ยวไหนเรามีนกอีกเยอะ นกอยู่ในห้องนั้น แต่เป็นนกพันธุ์นกแก้วพันธุ์เล็ก โอเค เอาแทะแหวนใหญ่เลยเอา แทะเอาจริงเอาจัง ดู นี่นะครับ หล่อไหมครับไม่รู้ตัวผู้ตัวเมีย <laughs> จุ๊บจุ๊บหน่อย จุ๊บจุ๊บอย่ากัดปาก <laughs> โอเค ขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้นะครับถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ด้วย ไว้มีอะไรเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูอีกโอเคบ๊ายบายบ๊ายบาย
ซึ่งกฎ3ส่วนตรงนี้จะช่วยให้เราเนี่ยวางมุมมองของภาพเนี่ยได้ดูลงตัวมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะการวางจุดสนใจไว้ตรงจุดตัดเนี่ยมันช่วยสร้างจุดสนใจในภาพของเราได้ทันทีครับเวลาที่มองภาพเนี่ยสายตาเราจะมองไปที่จุด
ฮัลโหล ชอบแอบอยู่ข้างหลัง
ค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็ทำให้ภาพเราดูลงตัวมากขึ้นซึ่งภาพถ่ายผมเนี่ยประมาณ
ชอบแอบอยู่ข้างหลัง
90 กว่าจุดเนี่ยผมก็จะใช้จุดตัด9 ช่องนี่แหละในการวางองค์ประกอบและถ่ายภาพออกมาให้สวยนะครับไม่ว่าจะเป็นภาพวิวนะครับหรือว่าภาพถ่ายข้างทางอะไรเงี้ยจุดตัด9ช่องเนี่ยยังไงก็ได้ใช้ครับแนะนำว่าให้ลองเอาไปใช้ดูครับ
เฮ้ย ปิ๊ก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  มา มาเร็ว
และข้อที่2นะครับเราจะใช้เรื่องของเส้นนำสายตานะครับช่วยให้ภาพดูโดดเด่นขึ้นนะครับเส้นนำสายตามีหน้าที่ยังไงครับมันตามชื่อเลยก็คือว่ามันจะช่วยนำสายตาจากกรอบภาพเนี่ยให้ไปศูนย์กลางภาพหรือจุดสนใจในภาพได้ง่ายนะครับยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะใช้เส้นนำสายตาเป็นเส้นถนนนะครับหรือว่า
มา มาเร็ว เอ๊ะเอาไงเอาไง
อะไรก็ตามที่อยู่ในภาพเราแล้วมันมีลักษณะเด่น
เอาไงครับ
ดึงนะครับดึงสายตาของคนดูนะครับให้ไปถึงจุดที่เราต้องการนะครับ
เอาไงครับปิ๊กปิ๊ก โอ้ยอย่าแทะ
ซึ่งเทคนิคนี้จะช่วยให้ภาพถ่ายของเราเนี่ยมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นแล้วก็กระตุ้นมุมมองของสายตาคนดูเนี่ยเข้าไปที่จุดที่เราต้องการได้ง่าย
อย่าแทะพ่อเลย จักรจี
และข้อที่3นะจะเป็นเรื่องของแสงแล้วก็ช่วงเวลานะครับเรื่องของแสงนี่สำคัญมากเพราะว่าถ้าแสงไม่สวยภาพถ่ายของเราก็